กล่าวสวัสดีทักทาย เอฟ ซี หน้าช่องของบาสเกตบอลไผ่ทรีพ้อยต์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้แนวทางตัวเน้นที่วางไว้ให้ภายในครอบครัวบาสเกตบอลอย่างออร์แลนโดเมจิกก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ต้องผิดหวังได้ฟรังแวกเนอร์ทำแต้มสูงสุดของทีม ถึงแม้ว่าสเต็ปอาจจะยังไม่แตกแต่ตัวเน้นที่ให้กันก็ยังคงสดชื่น สวัสดีครับก็มีบาส preseason มาทั้งหมด ห้า คู่ สาม คู่จาก ห้า คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์ได้คิดวิเคราะห์ แล้วคัดสรรออกมาให้ในวันนี้จะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่าฟังแล้วคิดว่าใช่ก็ใส่ตามมาได้เลยสำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลที่ให้มากกว่าหน้าหน้าช่อง อยากจะมาลุ้นบาสจีน บาสเกาหลี บาสออสเตรเลียนะครับ ก็ลองเปิดใจเข้ามา ใครที่อยากได้มากกว่า NBA นะครับ ปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับ มันจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือใต้คอมเมนต์ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ก็จะลงแนวทางวางช่องทางครับ ในการเข้าชมรมให้ มาวันนี้นะครับ คู่แรกมากันที่บาสเกตบอลค่อนข้างขาดลอยหน่อย เป็นมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับ วันนี้เจอกับ Guangzhou ไลออนซิตี้ซึ่ง preseason ของวูฟเอง สาม เกมที่ผ่านมาต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับ แล้วก็มีการ โอ ที ถึง สอง ครั้งใน สาม แมตช์ที่ลงการแข่งขัน แพ้ไป สอง และชนะ หนึ่ง เกม วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เจอกับ Guangzhou ที่ผลงานไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันเปรียบเทียบไม่ได้อยู่แล้ว preseason ของเขาเนี่ยสองเกมครับ ก็โดนสเปอร์ครับ ไล่อัดไล่ยำ แล้วก็แมตช์ล่าสุดโดน แอล เอ Clippers ครับ ไล่ถลุงมา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต่อ เก้าสิบห้า วันนี้แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด จูเลส แลนเดิล ไทเลนชาแนลน่าจะมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และเรียกความมั่นใจได้ ศักยภาพดีกว่า ตัวผู้เล่นดีกว่า เก่งกว่าทุกๆทางแหละนะครับ วันนี้ไม่แปลกใจที่เลทจะเปิดมาเนี่ย ให้ทางด้านมิสตาทิมเบอร์วูฟครับ ต้องชนะ สามสิบแปด สามสิบเก้าคะแนนขึ้นไปถึงจะได้เฮ เชื่อว่าวันนี้ด้วยศักยภาพเนี่ย แม้กระทั่งการวิ่งการก้าวการกระโดดเนี่ย ทางด้านมิสตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยดูดีเหนือกว่าอยู่แล้ว ถ้าให้มา jump ball ให้มาวิ่ง speed แข่งกันเนี่ย ตัวผู้เล่นระดับ NBA เนี่ยมันเหนือกว่าลีกจีนอยู่แล้วครับ เชื่อว่าวันนี้ครับมิสตาทิมเบอร์วูฟจะเอาชนะ Guangzhou ไลออนซิตี้ได้มากกว่า สามสิบเก้า คะแนนครับ มาต่อคู่ที่สองมาที่แอตแลนตาฮอคเจอกับทางด้านไมอามี่ฮีทซึ่งไมอามี่ฮีทใน preseason เองพวกเขาค่อนข้างแข่งเยอะนะ แต่ผลงานไม่ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้เป็นการแข่งขันแบบ สอง เกมติดฮอคเองได้พักมาเยอะกว่านะครับ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ฮีทบุกมาเยือนทางด้านฮอคด้วย เรทที่เปิดมาในวันนี้ ห้า แต้ม ห้าจุดห้า ก็เชื่อว่าแอตแลนตาฮอคนำโดยแทยังเนี่ยนะครับ น่าจะเอาชนะฮีทที่ผลงานไม่ดีได้ในตลอด สี่ ควอเตอร์ครับ และมาปิดฉากปิดท้ายกันที่สนามมิดิสันสแควร์การ์เด้นรังเหย้าของนิวยอร์กนิกส์วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดที่เป็นการแข่งขันแบบ สอง เกมติด เมื่อเช้านี้เพิ่งแพ้นะครับให้กับทางด้านโตรอนโตแรปเตอร์ไป หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม วันนี้แหมผมก็ไม่เข้าใจกันนะว่า อุ่นเครื่องยังไงให้มันแข่งแบบสองเกมติดได้ ก็เชื่อว่าวันนี้ครับทัพตัวจริงเนี่ยอาจจะต้องมีการโรตัว rotation อย่างแน่นอน นิวยอร์กนิกภายใต้การคุมทีมของไมค์บราวน์โค้ชใหม่ที่ย้ายมาจาก ซามันโตคิงนะครับก็อุ่นเครื่องค่อนข้างดีสามเกมที่ทำการอุ่นเครื่องก็ชนะได้ทั้งสามเกมแมตช์ล่าสุดเอาชนะวูฟมาได้หนึ่งร้อยต่อเก้าสิบห้าวันนี้เลทเปิดมาสิบแต้ม สิบจุดห้า ไผ่ทรีพ้อยต์คิดว่านิวยอร์กนิกเองที่โดนคาดการณ์จากสื่อว่าจะต้องไปถึงรอบชิงสายและเข้าชิงให้ได้ภายในปีนี้นะครับเชื่อว่าจะรักษา โมเมนตัมของทีมและเอาชนะวอชิงตันวิซาร์ดได้มากกว่าสิบเอ็ดคะแนนสามคู่ในวันนี้ครับที่คิดว่าจะทำผลงานได้ดีคู่แรกนะครับให้ต่อที่ด้านนิวยอร์กนิกคู่ที่สองให้ต่อทางด้านมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟและคู่ที่สามครับต่อเช่นกันต่อหมดไม่สนลูกใครทางด้านแอตแลนตาฮอคถูกจะจัดขัดใจสวนกับสามคู่ที่เสิร์ฟให้ทางด้านช่องในวันนี้ใครที่ตามผมในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ